สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็พ้อกับยายหลอดคือเก่าเนาะ มื้อนี้ยายหลอดสิพาเพื่อนๆมา เล่นสวนผสมค่ะ สวนผสมเอื้อยเนาะ บ่แม่นของยายหลอดเด้อจ้า เดี๋ยวจะขอกลับกล้องถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะว่าในสวนผสมนี่เพิ่นจะมีหยังเนาะค่ะเนาะ มาเที่ยวสวนเกษตรผสมผสานเอื้อยค่ะ นี่จะมีบ่อปลาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นขุดเป็นคลองจ้ะ ตัวนี้ก็ มีอยู่ประมาณ สามหรือสี่คลองเนาะ ตัวนี้เป็นคลองคลองที่สองจ้ะ ตรงร่องกลางเพิ่นก็จะปลูกผลไม้ต่างๆค่ะ ดกนะคะเนาะ ดกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น บ่อเลี้ยงปลาค่ะ แต่ว่าปลาบ่ทันตัวใหญ่เนาะ แต่ว่าเยอะอยู่ค่ะ เป็น เป็นน่าจะเป็นปลานิลเนาะ ตามที่ยายหลอดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สวยเนาะค่ะเนาะ คือแบบว่าตรงร่องกลางนี่เพิ่นจะปลูกต้นไม้ ตรง ตรงนี้เพิ่นก็จะคือจะ เลี้ยงปลาเนาะเพื่อนๆ เลี้ยงปลา ก็จะผันน้ำจากบ่อปลานี่ ไปใส่ไปรดต้นไม้เนาะ เพื่อนๆเนาะ โอ้ปลาก็เยอะอยู่เด้ค่ะ ปลามันบ่ทันใหญ่เนาะค่ะเนาะเพิ่งน่าจะปล่อยได้ประมาณเดือนเศษๆนี่ล่ะค่ะ พู้นอุ้ยสะออนค่ะพี่น้อง บ่ได้มีหัวอาหารเนาะบ่ได้ขอเจ้าของเพิ่นเอามาหว่านให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อุ้ยจบเจ็บจบเจ็บเลยค่ะ อืมเข้าท่าบ่พี่น้องสำหรับคนมักเกษตรเนาะ บ่ได้บ่ได้มาตอนเอื้อยเพิ่นให้อาหารเนาะค่ะเนาะ นี่ ต้นนี้ก็ดกคักจ้ะ เป็นสวนของอาจารย์รัศมีเนาะค่ะเนาะ เป็นของเอื้อยจ้ะ มาขอถ่ายเพิ่นให้พี่ให้น้องเบิ่ง <laughs> อันบ่มีคลิปขอถ่ายในเด้อค่ะ ก็เลยว่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพาไปชมคลองตัวนั้นคลองตัวนั้นจะเป็นคลองที่ใหญ่กว่าเนาะค่ะเนาะ ใหญ่กว่าสองคลองนี่จ้ะ แล้วก็ ทั้งใหญ่ทั้งกว้างเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่ง ก็มีประโยชน์หลายเนาะค่ะเนาะ มีทั้งกล้วยทั้ง อันนี้จ้ะ อืมตอนนี้เป็นพืชผักสวนครัวเนาะค่ะเนาะ มะละกอกระดกค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกคลองหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็บ่ไกลกันเด้จ้ะ นี่ นี่ คือตอนนี้เพิ่นกำลังทดลองปีแรกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็สวยอยู่ค่ะ สวยสวย โอ้ตัวนี้ ตัวนี้น้ำปริ่มเลยค่ะ ตัวนี้เพิ่นใส่น้ำหลาย อืม สะออนปลาเนาะพี่น้องเนาะ สะออนปลาสะออน สะออนต้นสะออนม่วงมะม่วงเนาะพี่น้องเนาะ เยอะอยู่ค่ะ แต่ว่าน้ำบ่ค่อยใสปานใด แนมบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ กว้างขวางค่ะ อื้อ สุดลูกหูลูกตาเลยเนาะ เดี๋ยวขอเก็บภาพไป ไว้ทำภาพนิ่งนำเนาะ อีกหนึ่งแนวคิดเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดชอบแบบสวนผสมผสาน ขอถ่ายภาพนิ่งไปไว้ลงคลิปก่อนเนาะค่ะเนาะ สุดยอดเลยค่ะ